อันนี้ละคุณพ่อแม่เฮาเอ้ย ละคุณผู้ฟังเอ้ย ละมาขอกราบเก้าเรื่องพระธรรมวิสุทธิ มงคลหลวงตาเฮาทานมหาบัวปน ทานผู้มีพระลาลนสมภารโลกได้สา เป็นพระอริยะเจ้าจอมเงาแห่งพระธรรม เป็นผู้เลิศเลิศล้ำของพระศาสนาพุทธ จอมมหาบุรุษไทยทั่วแผ่นดินได้ย่อยอง เกิดมาในวันที่สิบสองเดือนนั้นวัน เม ละสิงหาคมเทเทตะขุนเจ้าลูกพ่อนะ พ่อสอสองสี่ห้าหกจื้อให้จำจุด พอท่องดีไม่แพงสี อยู่อุดรขันแดนบาน ละโลหิตดีตะกุนทานเดิมตาตะกุนเก่า อยู่บ้านตาดมา แต่เข้าอุดรบ้านดอกงานเมือง หลวงตามีพี่น้องผ้าเขาพอจนหัก มีอยู่สิบหกคนเกิดดอมขันหอมตุ่ม ก่อนสิถือผ้าทองหลวงตาพ่อกับแม่ โอ้ยเด่นโอ พากันฝันประหลาดเทตอนสิทองให้คอยฟัง พ่อนั้นฝันว่าได้มีดดวงไม้ดอกงามตา ด้ามเป็นง่าฟ้าเงินดอกสร้างงามดอกเอาให้ ส่วนว่ามันดานั้นก็ฝันเป็นนั่นหลายต่าง ฝันว่าได้บากตั้งหูหน่อยกะคองาม พ่อประสูติมอมทองสายเฮพันเฉลียง เป็นคือใสกำยำบาดเฉลียงเนาะเอาไว้ ละคนตกใจไปทั้งบ้านคนโบราณสมัยเก่า แม่ต่อหมอบตัดแห่ให้สะดือเจ้ากะเราฟัง เอามานอนกระดงพัดก้อนบ่ทันนาน คนโบราณเพิ่นเสือกันสมัยกี ใหญ่พอดีให้เฮียนหูเข้าโรงเรียนกระสอบพานกระสอบพาน เรียนก็ดีกว่าบ้านเขาเทผู้ซื้อบัว และใหญ่เฮ็ดสวนเฮ็ดงัวนะให้ดอกคือเขา ดวงชะตาคนเฮาเกิดมาไผสิหู ดวงสิฟูหรือฟงจมลงบ่ ม ละดวงพระลาสิโคมไปเข้าบอนจังใด ละพ่อแต่อายุได้ถึงขวบดอกพ่อสาว ก็ถึงเข้าน้ำเขาบวชบรรพชาใด พระธรรมเจดีย์ให้อุปชาบวชให้ทานบวชให้ทาน ละวัดโยธานิมิตฐานได้ถือผ้าดอกห่มเหลือง ละพ่อสอนในระยะเบื้องนั้นสองสี่เจ็ดเจ็ด กำเนิดดวงมณีเพชรศาสนาพุทโธเจ้า หลวงตาเดินทางเข้าใส่พระธรรม ได้ลำลวง ศึกษาปริยัติพ่วงพ่วงปีเทตั้งแต่เรียน สอบนักธรรมกะบ่เปลี่ยนถึงธรรมเอกก็เรียนสาม พ่วงพอดีพองามดอกบอนทางพ่วมหู เลยหันหัวเลือสู่กรรมฐานนั้นสายป่า น้ำหลวงตาปูมันขยันยิ่งโคโซแนว แปดปีเต็มผ่านแล้ว แปดปีเต็มผ่านแล้วหูสู้ยางบ่มีเหลือ เกลือรักษาความเข้มกะจังใดกะฉันนั้น ปฏิบัติถึงกันสามอัน นั้นสามอย่าง จากท่านหลวงปู่มันสยบได้คู่สุแนว มอบให้สามอย่างแล้วอุบายแห่งดอกว่าละ หนึ่งคือภาวนาธรรมต่อกันนั้นหลายมือ จนว่าผู้ป้องกลตนโตได้แตกเปื่อยได้แตกเปื่อย โอ้ยเด่นโอ น้ำเรื่องไหลขันเหนื่อยเหนื่อยปันนั้นกะบ่เศร้า กิเลสของหมู่เจ้ามันบ่อยู่ดอกในใส แต่อยู่ในใจเด้อให้จื้อจำเนาะเอาไว้ สารถีฝึกมาโตมันพยศกิ่ง เศร้าพยศแลนวิ่งกะควรได้ดอกทดลอง ว่าละสองนั้นท่านติดอยู่สมาธิ ห้าปีเด้อเต็มเต็มหลดบ่ติงพอดี ปานว่าผู้หินกาผาสูงนั้นหินแกน ละบ่คนแค้นดีดี สาเลวสมุทัย สามนั้นท่านว่าไว้อย่าเพิ่นอยู่การคิด พิจารณาปัญญานั้นมากมายขันหลายด้าน จนบ่นอนพอดีปัญญากะบ่ปอง สามารถแก้กิเลสได้สาแล้วกะจังพอ หลวงตากรสิพ่อบอนบรรลุโอรหันต์ได้ฝ่าฟันอุปสรรคกิเลสมาขันหลายลุน อยู่กับอาจารย์มันนั่นอดทนได้เพียรทำ ละสังขารหลวงลำสาแล้วกะจังละ หลวงตาเฮานั่นนา ได้สำเร็จโอรหันต์เด้ โน อยู่โดยธรรมเจดีย์หากเม่นคือสมัยนี้ และในวันที่สิบห้าพฤษภาคมสิบสี่ เดือนหกยามห้าทุ่มได้เห็นแจ้งสว่างธรรม บำเพ็ญเพียรหลากล้ำจังบรรลุจุดหมาย ถวายใจถวายกายมอบแก่องค์ผู้โทเจ้า และเพื่อสิเดินทางเข้าถึงนิพพานดอกลอยลวง อาบายโลกลุ่มกวงสิเสาไว้ดอกยาพอ อาจารย์มันนั่นโน ได้ไหลละสังขาร ท่านหลวงตามหาบัวจังคอยคืนดอกมาบาน จำอยู่อารามทานในน้ำนั้นวัดป่า วัดป่าบ้านตาดนาพ่อสิหูคู่สู่คน ประวัติศาสตร์เริ่มต้นได้มีซื่อจารึก ผนึกเอาดวงธรรมแผ่ไปกระจายแจ้ง แสดงธรรมหาเงินช่วยเมืองไทยเฮาเจ้ามองอยู่ ละหาเงินทองซอยชาติสู่ยามสิลมดอกเงียงหวย ได้ทองคำซอยช่วยประมาณกว่าสิบเอ็ดตัน ทั้งเงินดอนร่วมกันดอกงูเงินคันดอลลา รวมจนกลายสิบห้าล้านพระข้างหลวงเพิ่นมอบใส่ แล้วคนเมืองไทยไปกะฮูคนเมืองไทยไปกะฮูหลวงตาทาน ซอยแผ่นดิน ไทยเฮาเออ โอ้ ย นั่นนะ ละนะ